สรุปไตรภาคในเรื่องของ The Hunger Games Part สาม โดยในคลิปนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของ The Hunger Games ทั้ง สาม ภาคนะครับผม เรามาต่อกันที่ภาคสุดท้ายกับภาคที่ สาม The Hunger Games Mockingjay Part หนึ่ง แคทนิสได้หลบหนีไปยังเขต สิบสาม ซึ่งเป็นเขตที่ทุกคนคิดว่าได้ล่มสลายไปแล้ว แต่จริงๆแล้วเขต สิบสาม ก็ยังคงอยู่ แต่แคปิตอลต้องการที่จะปกปิดไม่ให้เขตอื่นๆรู้ เพื่อป้องกันการก่อกบฏ และเขต สิบสาม ตอนนี้ได้กลายเป็นศูนย์ลับของกองทัพปฏิวัติ โดยแคทนิสก็กลายเป็น Mockingjay สัญลักษณ์แห่งความหวังของกองทัพปฏิวัติ และเธอก็ได้ทำหน้าที่ปลุกระดมผู้คนในเขตปกครองอื่นๆ ให้ลุกขึ้นมาเข้าร่วมกับเธอและต่อต้านกับแคปิตอลจึงทำให้เกิดเหตุจลาจลในหลายๆเขตทำให้ประธานาธิบดีสโนว์ออกกฎอัยการศึกเพื่อฆ่าล้างบางพวกกบฏ และได้ทำสงครามจิตวิทยาบังคับให้พีต้าถ่ายทอดสดพูดเรื่องยุติสงคราม เลยทำให้แคทนิสตัดสินใจบุกโจมตีแคปิตอลเพื่อชิงตัวพีต้ากลับมา และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามระหว่างประชาชนและระบอบเผด็จการแคปิตอลต่อมานะครับผมกับ The Hunger Games Mockingjay Part สอง นะครับผม และหลังจากการที่บุกแคปิตอลแคทนิสก็ได้ตัวพีต้ากลับมา แต่เขากลับถูกล้างสมองไปแล้ว โดยกองทัพปฏิวัติได้ประกาศไปทั่วพาเนมว่าจะเดินหน้าทำสงครามกับแคปิตอลต่อไป เพื่อทำการปฏิวัติให้ได้ชัยชนะ โดยทั้ง สิบสาม เขตก็ได้ชุมนุมวางแผนและบุกไปยังแคปิตอล โดยการต่อสู้ครั้งนี้เหมือนแคปิตอลเป็นสนามประลองเกมล่าชีวิต มีกับดักมากมายที่ซ่อนไว้ในจุดต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าจุดมุ่งหมายเดียวคือการฆ่าประธานาธิบดีสโนว์ให้ได้ จนสุดท้ายแคทนิสและพีต้าก็ได้ผ่านกับดักและศัตรูต่างๆ และสามารถได้จับสโนว์ได้ จนมาถึงบทสรุปสุดหักมุมว่าจริงๆ แล้ว คนที่อยู่เบื้องหลังก็คือคอย ประธานาธิบดีหญิงที่เป็นคนก่อการปฏิวัติในครั้งนี้ ฉากสุดท้ายเป็นฉากที่แคทนิสจะต้องทำการยิงธนูพิพากษาสโนว์แต่แคทนิสกลับยิงธนูใส่คอยแทน เพื่อเป็นการจบเรื่องราวทั้งหมดนี้ และสุดท้ายเธอก็ได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติที่เขต สิบสอง และทุกอย่างในพาเนมก็กลับมาสู่สันติสุขอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบประชาธิปไตย
ลาโลภดูทุกเรื่อง